อยากนอนล่างอยากนอนล่าง ถ้าเป็นแบบพูดเรื่องเที่ยวเดี๋ยวให้พี่ตีมาเล่าดีกว่าเพราะว่าผมเล่าไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ให้พี่ตีมาเล่าดีกว่า ต้องไปฟังผมต้องไปฟังพี่ตีอ่ะพี่ตีมีปากฉลามสองอันเหรอ ใช่เหรอ ทำไมวะ ไม่มันเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นมันเป็นอยู่ตรงนี้อยู่แล้วมั้ง ขโมยของบ้านใครอ่ะไม่ขโมยมีแต่คนให้ เฟียสก็ให้เสื้อเสื้อมาตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้ไอเสื้อมิดของน้าบอยก็ดีลงานแกไว้ไง อันนี้ไม่ได้ขอฟรีนะคือดีลงานกับแกไว้ไงอันเนี้ย ผมก็เลยได้มา ดีลงานแกไว้ดีลงานแกไว้ ไม่ได้ขโมยอ่ะไม่ได้ขโมยเรื่องจริงอันเรื่องจริงเรื่องจริงไม่ได้ขโมยจริงแต่ว่า ผมมีอะไรแบบ อยากจะบอกนะเรื่องจริงนะผมไปบ้านน้าบอยอ่ะอะ ผมพูดแค่แค่ตรงเนี้ยนะผมว่าพี่ตีก็ต้องพูดอ่ะพี่ตีอ่ะผมไปบ้านน้าบอยอ่ะสองรอบมีรอบแรกอ่ะผมไปแกไปหาแกแล้ววันแรกๆเลยผมไปหาแกอ่ะ อ่ะผมพูดตรงๆเลยว่าแชทอ่ะแชทแชทไปบ้านน้าบอยอ่ะมีอะไรจุดเด่นมากอ่ะ โมคือโมเดลของแกใช่ป่ะจุดเด่นแล้วก็จะมีถ้วยแกอ่ะมีถ้วยแบบพวกแกแข่ง Special Force One อ่ะ เด่นๆอ่ะอ่ะ ใช่ป่ะ เออแล้วก็มีมงมีแมวเออแต่แมวแกไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรหรอก อ่ะฉันคิดว่าฉันคิดว่าอ่ะเขาเขาเขาไปถึงบ้านอ่ะเขาเขาจะโชว์อะไรอ่ะ โชว์โมเดลป่ะเป็นฉันคิดว่าเขาโชว์โมเดลหรือโชว์แมว เออมีดาวไปไดเป่าผมอีกเออมีดาวเป่าผมแบบดีจัดเลยอ่ะของดีเลยอ่ะ เออมีแมวแกเนี่ย แต่แกไม่โชว์ แกไม่โชว์ครับแกไม่โชว์แมวแกไม่โชว์โมเดล มาถึงเลยแกเปิดทีวีเลยปักนี่นี่นี่พวกมึงนี่ดูดูนี่ทีวีกูชัดเปล่าวันแรกนะนี่คือวันแรกนะนี่นี่ทีวีกูชัดเปล่าดูดินี่เปิด มังงงมังงะอะไรแกนี่นี่นี่ดูนี่จุกนี่ดูมึงเคยดูยังชัดเปล่า เหี้ยตัวละแสนสองแสนนะยังไม่เท่านี้เลยนี่ดูดูดูนี่ดูนี่วนอยู่กับทีวีอ่ะ วันแรกอ่ะ นี่นี่ดูนี่ชัดชัดเปล่านี่ไฟเปล่าคมเปล่าไฟไฟดูไฟดิดูไฟดิคมเปล่า ผมว่าโหแล้วแบบโคตรแพงอ่ะ อย่างแพงอ่ะทีวีแกอ่ะอย่างแพงอ่ะ ผมไม่ซื้อแล้วหนึ่งคนอ่ะน่าจะมีพีเอสคนเดียวที่จะซื้อได้อ่ะ ป้ายาวันที่สองมาอีกแล้ววันที่สองมาอีกแล้ว วันที่สองมาเลยวันที่สองเอ้ยวันที่สองอันนี้คือไม่ได้วันที่สองที่ผมไปเที่ยวนะวันวันสุดท้ายที่ผมไปนอนบ้านแกอะวันที่พี่ตีลงรูปอะลงรูปกับเบนอะ ผมมาบ้านแกอะมาอีกแล้วเข้าบ้านมาถึงปั๊บไม่โชว์อะไรเลยโมดงโมเดลไม่โชว์ครับ มาถึงเปิดทีวีอีกแล้ว เอาอีกแล้วงานเดิมเลยเปิดทีวีนี่ดู ดูดิดูความคมดินี่ดอดออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะระบบระบบอะไรนะระบบไอ้ที่มันจะชัดที่สุดของทีวีอะดอดอเวอร์ชันเหรอ คืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เปิดอีกแล้วเอาอีกแล้ว ทีวีอ่ะแกอยู่กับทีวีทั้งวัน เออไอ้ดอบี้ดอลลี่อะไรอย่างนี่แหละ แกอยู่กับทีวีทั้งวันอ่ะแกโชว์ทั้งวันอ่ะ แต่ทีวีแกของจริงนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะแต่ก็ แต่มันของจริงๆอ่ะทีวีแกอ่ะทีวีนะบอยอ่ะ ของจริงอ่ะแบบของจริงเลยอ่ะชัดแบบชัดจัดอ่ะ ต่างจากทีวีบ้านกูจัดอ่ะแต่ทีวีบ้านผมไม่ค่อยผมไม่ได้ผมไม่ได้ค่อยมีหรอกแต่แบบแบบของแม่ผมอะไรเงี้ย เออดอบี้อะไรอย่างนี่แหละ เจอเจ็ดป่ะเจ็ดไม่ได้ไปครับมีแค่ประมาณ หกคนห้าคนหกคนที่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 แบบอยู่ในแก๊ง เจ เค ที่ไปอะนะ ส่วนมากก็เจอพวกพี่แก๊งอื่นๆครับ เท่าที่เห็นนั่นแหละเท่าเท่าที่เห็นนะที่พี่แบงค์ถ่ายรูปอะเท่าที่เห็นที่เจอเจอกันประมาณนั้น พระบาทกี่นิ้วเหรอ เขาบอกว่าเขาแพงนะ สองสามแสนอะที่ผมที่ผมเดาอะนะสองสามแสนอะ เออสองสามแสนอะแกแกได้โชว์ปะแกได้โชว์คนในไลฟ์ปะเขาน่าจะโชว์อยู่แล้วมั้งก็ขนาดพวกผมเขายังโชว์เลย แต่ก็น่าโชว์จริงๆอะไอ้ของดีจริงอะของมันดีจริงๆอะ เจอบอสตูนเจอครับเจอพี่ตูนผมแต่ผมไม่ได้ค่อยได้คุยกับแก ผมแบบผมเป็นเด็กเด็กเด็กหน่อยอ่ะผมนั่งเด็กหน่อยอ่ะเพราะว่าแกเล่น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 นี่กันเล่นโป๊กเกอร์เนี่ย แล้วผมไม่ได้เล่นด้วยไงเพราะว่าผม เล่นอยู่บ้านนะบอยผมก็เสียไปเกือบหมดตัวละ ผมไม่ได้ไม่ได้เล่นผมก็เลยไปนั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งเล่นโทรศัพท์นั่งเล่น พี เอส ไฟว์ ของพี่แม็กอะไรเงี้ยนั่งแทงสนุกแก ก็อยู่หมดแหละอยู่ทุกคนแหละ ไม่หยุดครับผมไม่หยุดครับ เล่น Wi-Fi ฟรีไหมครับเน็ตมีเน็ตครับ ผมมีเน็ตแล้ว กูจะทำอะไรวะเนี่ย เจอเซิร์ฟเฟอร์อะเจอหมดอะผมเจอหมดอะแต่ผมไม่ได้คุยครับผมไม่ได้คุยเพราะว่าผมแบบ ไม่ได้สนิทไงผมก็เลยไม่ได้คุยกับพวกพวกพวกเขาอะไรแต่เจอแต่เจอครับเจอเจอหวัดดีหวัดดีอยู่ครับสวัสดีพวกพี่เขาอยู่ เจอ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 อยู่แล้ว มาวันแรกโมเป็นชาติเหรอคืออะไรหมายถึงอะไรหมายถึงอ๋อหมายถึงเนี่ยเหรอผมไม่ได้โม้ผมพูดความจริง ตบไหล่เอ็ดวินอ่ะโอ้โหเขาจะตบหัวกูเลย เขาจะเขกกระบาลกูเลยแย่ไปสาตบไหล่วงเอ็ดวิน ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรใหม่มากแล้วตอนเนี้ย ทำไมพี่ไม่ถ่ายรูปอ่ะผมไม่ได้ถ่ายอ่ะผมผมเป็นคนไม่ค่อยถ่ายรูปอยู่แล้วผมอ่ะ ขนาดเฟซผมยังไม่อัพอะไรเลยตอนเนี้ย เพจผมยังไม่ค่อยอัพอะไรเลยรูปอ่ะนานๆทีผมจะอัพทีไปล่ะเรื่องอะไรอ่ะ โอ้ยแต่งรถเหรอเฮียอย่างเฟี้ยวไอ้สัส เฮียโคตรเท่อะ กดซับไม่ได้ไม่มีตังค์ครับครับผมขอมากครับอันนี้เป็นอันนี้อันนี้ดีนะเนี่ยอันนี้ดีเนี่ย เออเออดีป่ะ อันนี้ก็เป็นกาลาด กาลาดทำไม่ได้วะ กดซับไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแทนเหรอยังยังไม่เปิดครับยังไม่เปิดครับยังไม่อยากเปิดเลย นี่ไงตู้ปลาอันนี้น่าจะตู้ปลาชัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบ ตู้ปลาใหม่ เขาย้ายมาอยู่กาลาดนี่แหละตู้ปลา อ๋อ
กูรู้แล้ว
อ๋อ
มึงจะต่อยทำไมเนี่ยไอเวโจก
เอาไม่รู้ว่าผมนึกว่าหักหลังกันไงนึกว่าไอ้โจรจะเอายศผบดิ นึกว่าแบบล็อก
มันคิดอยู่มันคิดอยู่มันหวังอยู่ไอเนี่ย
มันล็อกจ่าแล้วแล้วมันจะใส่จ่าแล้วป่ะแล้วมันจะเอายศผบไง
เนี่ยเดี๋ยวดูดิมันใส่แน่
อันนี้คือตู้ปลาใหม่เหรอมันมีอะไรใหม่บ้างอ่ะ
จุกจุกถอยหน่อยจุกถอยหน่อยเดี๋ยวโดนเจล
นี่แค่ตู้ปลาเหรอบางที่เป็นแบบใหม่อะ
โห เชี่ยมึงของจริงไปโจร
ธรรมดาแล้วคุณเจลไปไปหมื่นนาทีอ่ะ
มึง มึงลองเจลแต่มึงมึงลองเจลผบว่าว่าไงครับมีอะไรครับ
อะไรคะ
มีมีอะไรครับ
ไม่ได้มีอะไรค่ะ
แค่ชุดนักโทษมันโคตรเท่อะเข้ากูดีว่ะ
นึกว่า นึกว่ามีอะไรครับ
เอาทำไม
เออเอาเลยเอาเอาตำรวจดีกว่านะ เอาตำรวจดีกว่าจ่าแล้ว
มึงก็ปล่อยกูสิไอ้โจร
เอาเอาตำรวจดีกว่าเอาตำรวจแล้วมาใส่ชุดโจรดีกว่า อุ้ย อุ้ยโจรใจเย็น
ทำไมไม่แปลว่าตู้ยังไม่เออแปลว่าตู้ไปยังไม่โผล่กลับมาอีเวนต์เนี่ย
ใจเย็นมึงก็แค่ยศจ่าไงจ่าแล้วบอกว่ายศน้อยก็รับไปดิแต่มึงแค่ยศจ่าไงแต่เวลามึงโดนด่าแต่เวลามึงโดนด่าจ่าแล้วเขาไม่เคยมารับมึงหรอกแต่มึงยศจ่าไง
ธรรมดา <laughs> ไม่มึงนี่มันกลับคำไวเหลือเกินนะ
แต่มึงก็
ตั้งแต่ขับไอแปดนี่รู้สึกว่าจะทำทรงโกเหลือเกินนะ
ไม่ไม่แต่เขาแต่เขามาเคยพูดกับกูนะว่าเขาบอกว่าไอ้พวกยศน้อยๆมึงก็แค่ใต้ตีนพวกกูอ่ะเขาบอกเงี้ย เขาบอกว่าเขาไม่เขาไม่อยากเป็นล้อผบงผบเขาอยากเป็นเจ้าเจ้าเจ้าพวกมึงอ่ะอยากเป็นนายคนพวกมึงอ่ะ
ชี้ ก็คือเป็นยศอะไรก็ได้ขอให้พวกกูไปเป็นเต็นใต้ตีน
เอาตรงๆอ่ะคือเขาบอกว่าเวลาเขาเดินขึ้นบันไดเขาไม่ใช้บันไดเขาใช้หัวพวกมึงเขาบอกเงี้ยพูดกูเงี้ยจ่าแล้วอ่ะ
เชี่ย เป็นเหยียบหัวกันเลยเหรอ
เออ
ไอ้จุกนี่มึงพูดเรื่องจริงไหมเนี่ยเฮ้ยก็ยอมไม่ได้นะน่ะ
เรื่องจริง อันนี้ไม่ได้ปั่นด้วยเรื่องจริงกูเคยได้ยินจ่าแรปมาเขาพูดกูอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังให้ช่วย
เชี่ย พี่เอกครับพี่เอก ผม
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงโอ้
ผมลอง test กับ
เอ้ยทำไมอ่ะโอ้
ตู้เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงลืมแก้ลืมย้ายจุดหนึ่ง
โอเคครับ
แป๊บนึงนะ
ยิงทำไมอ่ะอะไรอ่ะโอ้โหจะมาทัวร์เมืองเนี่ยไม่ให้ดูสคริปต์อีกแล้ว
เอ้ยโทษทีในนี้ผมไม่ใช่แชมเบอร์นะโทษทีนะ
ไม่ให้ดูสคริปต์อีกแล้วเอาอีกแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดอีกทีหนึ่งให้เรียกผมว่า
นี่คอนเนคชอบเป็นคนเกเรอย่างเงี้ยอุตส่าห์ชมว่า
โอ้ยพี่เม้ง
อุตส่าห์ชมว่าเขียนสคริปต์ดีเออ ไม่เอาแล้วไงไม่เอาคำชมแล้วไงต้องต้องการคำด่าไงดูทรงละ ต้องการให้ด่าต้องการให้บ่น แต่กูไม่ได้จ้างงานเขาไงกูบ่นเขาไม่ได้
หมอเดี๋ยวหมอหมอมาหาใครเอ่ย
มาหาคนตายค่ะ
ไม่มีครับไม่มีแถวนี้ไม่มีนะ
โอ้
มีแต่คนเป็นค่ะ
กูไปแล้วเหรอ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เอ้าตายได้ไงอ่ะ
ยิงเมื่อกี้ไงเมื่อกี้
แทงกูไม่กลับมารับกูสักคนเลยสิ
ทำไมคุกมันสวยจังเลยอ่ะ
ไม่ก็ เดี๋ยวก็เห็นเขาอยู่ตรงนี้กันเนาะนึกว่าเขาจะดึงมาเนาะ
เอ้ยพี่เม้งไอ้รับรับหนังสือหนังสือเรียนตรงไหนอะพี่
หนึ่งเก้าสี่
อะไรนะครับ
กระเป๋าหนึ่ง
ผมรู้สึกว่าคลื่นไส้ครับจะอาเจียนครับผมไปตรวจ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 ที่โรงพยาบาลต่อนะครับ
พี่เม้ง
ตรวจท้องเหรอ
มันไปรับหนังสือเรียนตรงไหนอะ
ไม่ตรวจ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ตรวจโรคครับ
มันมันตึกมันหายไปแล้วนะพี่
ไปตรวจไปตรวจต่อ
ตลาดกลาง
ไม่มันมีมันมี
ให้คนเป็นหมอ
จุดมันยังอยู่เราแค่
แบบส่วนตัวได้ไหม
ลืมย้าย
อ๋อแต่ยังอยู่ที่เดิมไงพี่
ใช่ใช่ใช่
แบบคลื่นไส้อะแบบจะอ้วก
ครับ
เออจะอ้วกครับผมเป็นไรไม่รู้ผมอาเจียนนะครับผมจะอ้วกครับผมเป็นไรไม่รู้ครับ
ติม
เรา
เรานี่
เขาเขาคุยกับกูวะ
เหม็นตัวเองหรือเปล่า
พี่จุกมันบอกว่า
ถ้าจะอ้วกนี่เหม็นตัวเองหรือเปล่า
มึงจะเหยียบหัว
อะไรครับ
กูพี่แรปไอ้
โจรเอ้ยทำไมมึงกลับกล่องเมื่อกี้ไม่ได้พูดผมเลยจ่าแรป เพราะว่ามึง
ไอ้จุกเล่าไปจุกเล่าไป
เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้จุกเอ้ยไอ้ไอ้แรปมันก็แค่ไอ้ผอบอแค่สั่งการกูแต่จริงๆแบบ แบบฝีมือไม่เท่ากูหรอกมันพูดผม
พูดไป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 
เขาบอกเงี้ยมันบอกว่าเดี๋ยวกูจะขึ้นยศเป็นผอบอเดี๋ยวกูจะเอาหวยแรปมาเหยียบมันขึ้นแบบยศไปต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรถ้าเกิดกูจะขึ้นไปชั้นบนคือกูไม่ใช้บันไดกูใช้อะไร
เออมันจะใช้หวยแรปบอกเงี้ยพูดผมเงี้ยจะใช้หวยแรปพูดผมงี้เลยผมผมบอกว่าไม่ผมบอกเอ้ยโจรไม่ผมบอกโจรใจเย็นไอ้เหี้ยนั่นพี่มึงนะเว้ยนั่นพี่มึงนะเว้ยผมบอก
หลอก
เลิกเลิกกัดจุกลุงก่อน
ไม่จริงๆเป็นพี่เม้งผมพูดความจริงเนี่ยขนาดพี่เม้งจ่ายแรปยังเหยียบ
อันนี้อันนี้แต่งตัวสไตล์อะไรอันนี้สไตล์อะไรนะ
แต่สไตล์ขอทานแล้วขอตังค์ด้วย
ไปดีกว่าเชี่ย
วัยรุ่นแบบเบาะ
ผมก็งงเหมือนกันทำไมทำไมไปพูดอย่างนั้นไอ้โจรเอ้ยตำรวจก็ตำรวจด้วยกันยศด้วยกันเงินก็แบ่งด้วยกัน
มันเป็นคนอย่างนี้แหละโจรอ่ะ
ผมไม่อยากจะเปิดเผยแล้วผมกลัวทะเลาะกันไงผมกลัวสอนอแบบ
เดี๋ยวมันมีปัญหาภายในใช่ไหมล่ะ
เออ
ขอบขอบคุณมากขอบคุณมากที่ที่นึกถึงตรงจุดนี้เข้าใจมาก
เออ
มึงปลด limit กับกูได้นะ
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจแล้วใจเย็นใจเย็นไม่
จะเอาอย่างนี้เลยเหรอ
หายเดี๋ยวเอาตังค์มาก่อนเอาตังค์มาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์หายหมดตัวเดี๋ยวฝากไว้ก่อนแล้วกัน มันมีมันมันมีรถใหม่ไหมครับอันนี้รถใหม่ไหมมันมีรถใหม่ไหมตำรวจ
รถมีรถอะไรบ้างอ่ะมีรถอะไรบ้างจุกมีรถอะไรบ้าง
ช็อกโกแลตมา
เทล่าเนยถั่ว
กูว่าแล้ว
อร่อยนะมันมาใหม่นะมันมาใหม่นะคลิปใหม่อ่ะ
อะไรอะไร
เกาเหล่ามางี้วิลูกชิ้นโต
ฟังออกได้ไงวะฟังไม่รู้เรื่องอันนั้นอ่ะ
กูก็พยายามฟังอ่ะกูเลื่อนวันละสามสี่ทีอ่ะ
พี่ก็อยู่จนอยู่ตรงเนี้ยอยู่สภาพเนี้ยจนกว่าเขาจะแก้เสร็จอ่ะ
เยี่ยปั่น
รออยู่เลย
เคยดูว่าแชทดูว่าดูว่าดูดูคลิปใหม่ยังโอลิฟกินลูกชิ้นโตๆอ่ะกินเกาเหลาอ่ะ <laughs> อันนั้นปั่นจริงเนี่ยปั่นมากโคตรปั่นอ่ะเหี้ยเสียงยังปั่นอ่ะฟังไม่รู้เรื่องอ่ะบูลลี่แจ้งใบโอเคกูเป็นคนส้นตีนอีกแล้วเพเพกมีอะไรใหม่บ้างครับผมจะไปขี่ขี่รถไปดูมีอะไรแบบใหม่ๆปะแบบพวกแบบพื้นที่อ่ะ
มีแพลตฟอร์มใหม่แพลตฟอร์มทวิต
ว้าวดีนะเนี่ย
แล้วก็แพลตฟอร์มแล้วแพลตฟอร์มนีโม่ใหม่มาใหม่
ใช่เหรอโอ้ย
ใช่
ไม่เอาแล้วครับผม
ย้ายไหม
โอ้ยผมทวิตทั้งใจแล้วครับคือผมจะไปสักเนี่ยผมว่าเขาชวนผมไปสักผมจะสักยูทวิตอ่ะเดี๋ยวสักในเบ้าตาเนี่ยไม่ครับรูปทวิตครับรูปปลาไม่เอาครับพี่รู้จักได้ไงเนี่ยแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งแห่งแห่งแห่งโลกเลยนะแพลตฟอร์มเนี่ยยังยืนยืนนะไม่มีแบบเขาเสียเสียร้ายๆเลยนะอันเนี้ย
ปีหนึ่งเข้าไปดูครั้งหนึ่งอะแพลตฟอร์มเนี้ยโคตรดีอะ
ทวิตเหรอ
นีโม่
ก็แปลกตรงไหนก็เด็กพี่อยู่นีโม่อะเอ้ยเด็กพี่อยู่แอปปามันแปลกตรงไหนที่พี่จะเข้าทีนึงไงบางทีพี่ก็ไปค่ายฟ้าอะผมเห็นน่ะวันวันนึงอะ
แป๊บนึง
ไหนว่าพี่ก็เงียบแบบว่าผมพูดความจริงพี่ก็เงียบอีกแล้ว <laughs> อย่าพูดคลายชื่อจากกูไปเอ้ยผมลืมเองแต่ว่าพี่เอ็กซ์พูดอะไรดีเออไม่ได้พูดหรอก
แล้วอันนี้ตุ๊กปลาใช่ไหม
เดี๋ยวไปซ้อมครับเดี๋ยวผมไปซ้อมครับพับจีอ่ะเดี๋ยวผมไปซ้อมครับวันนี้ผมวันนี้ผมไม่นี่ครับวันนี้ผมไม่นี่อยู่วันนี้ผมเก็บตัวอยู่ครับมาเล่น จี ที เอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จหมดแล้วน่าจะต้องรอหลังดี
รอประกาศวันที่สี่ครับ
วงอุ้มด้วยดีซีซั่น
เออคลิปหลุดในเว็บโอเค
เรื่องหมอดิ
ถือว่าดีอันนี้ถือว่าดีเลยใครมาสรรหา
วิ่งวิ่งวับ
ไปแล้ว
ประกาศไปแล้วเหรอคือใครอ่ะคนที่สี่คือใครอ่ะ ใช่เหรอประกาศไปแล้วเหรอ
โดนไม้เปล่าโดนไม้เปล่าโดนไม้เปล่า
พี่แพ้ปะพี่แพ้พี่พี่แพ้ผมเดี๋ยวพี่ก็เสียเสียหน้าอีก
โอ้ย
พี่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 นี่ผมมาเดเพิ่มเรือผมมาเดพี่เขาฆ่าผมเมื่อกี้
ไม่เอาเพิ่มเพิ่มไม่ได้เพิ่มไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า
หนึ่งใส่เลยงั้นกูใส่เลย เหี้ยเกือบตายไว้ก่อนแล้วกัน เหี้ยโดนทีเดียวตายเนี่ย
โอ้ยโรงพยาบาลก็ไม่ขับไปนอก
ก็อยากขับ
ทำไปลืมคู่แข่งเหรอ่ะคืออะไรวะปู่ชิวกับพี่กีนใช่ปะก็คือปู่ชิวเข้ามาอีกใช่ปะ อะไรข่าวมั่วนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไทยแลนด์แจนกูลอฟไทยแลนด์หนูดินแล้วก็ไทยแลนด์จุกกู้แล้วก็ไทยแลนด์กีนเอ็กคูรูเซีย แล้วก็ปู่ชิวเป็นสำรอง อันนี้คือข่าวจริงนะนี่ข่าววงในด้วย มั่วไปเรื่อยเลยครับอันนี้คือมั่วนะครับ มั่วนะครับข่าวมั่วนะครับไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรอะไรอะไรเลยนะ และโค้ชก็เป็นโค้ชจากเดเทดแล้วก็ in-game leader สำรองคือบอย MinORu อันนี้ผมเลือกมาเองเลยอันนี้ เขาบอกว่าให้ผมเลือกใครผมเลือกบอย MinORu มา เพราะว่าประสบการณ์เขาเยอะผมชอบ ผมจะให้เขามาไอ้นี่ ดวลโป๊กเกอร์ผมตอนไปไอ้นี่แข่ง Thailand Thailand พับจี ให้นาบอยดวลโป๊กเกอร์ผม เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวมีเรื่องเนี่ยมีเรื่องเนี่ย เพราะว่าเขาให้เสื้อ <laughs> ไม่เพ้อไม่เพ้อเรื่องจริงครับเรื่องจริงเรื่องจริง ไม่เพิ่มเลือดที่บ้านหรอกจะตาย เด็กถือป้ายไม่ถือถือปืนเลยถือปืนยิงด้วยเนี่ย นี่สาระเลยนี่ไม่ได้หลอกอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าผมหลอกหาว่าผมมั่วซั่ว พอพูดความจริงก็ไม่เชื่อกันเห็นปะ แล้วก็เนี่ยพอผมพูดอะไรไปก็ไม่เชื่อกันอีกแล้ว ผมบอกว่าผมเป็นตัวละครลับแห่งไอ้นี่ เอ็ม ไอ ที เอช ผมก็บอกอยู่ ทำไมเอ๊ะทำไมเดี๋ยวเขาก็พูดกันอีกว่าเอ๊ะทำไมพี่จุกเขาแบบ ไม่ได้แข่งนี่ไม่ไม่ได้ชื่อไม่ได้อยู่ในโปรลีกนี่ทำไมเขามาแบบแข่งได้ก็ผมก็บอกแล้วผมเป็นตัวละครลับ ผมเน้นยิงไอ้นี่ผมเน้นยิงในในนี่ในใน custom match ผมไม่เน้นยิงในในแข่ง ก็ไม่มีใครเชื่อผมนะแชทก็ไม่เชื่อผมแชทบอกว่าผมเป็นเด็กถือน้ำเด็กถือกระติก เองสนิทเหรอจะติดทีมชาติครับ สนิทกับใครอะไม่สนิท
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน